สวัสดีครับ ผมชื่อต้านะครับ ตอนนี้อยู่หน่วย SG นะครับ Care CMU นะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ สาขาฟิสิกส์ แล้วก็วัสดุศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ชั้นปีที่ 4 แล้วครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงอวยพรในงานรับใช้นะครับ ที่โบสถ์เนี่ยผมทำงานรับใช้ในงานฝ่ายโปรแกรมนะครับในรอบนมัสการวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็เป็นพิธีกรของเพจเด็กนะครับในเพจ theALL Kids นะครับ แล้วก็ทำรายการรู้ไปทั่วนะครับของ The All Youth นะครับ เป็นรายการหลักของโบสถ์นะครับ ซึ่งจะเป็นรายการที่ให้ความรู้ให้แก่เด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นในยุคนี้นะครับ ซึ่งจะคอยแบ่งปันสิ่งดีให้กับเด็กๆ แล้วก็น้องๆนะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายทำตัดต่อคลิปในทุกสัปดาห์เลยล่ะครับ ในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมได้รับทุนกลอนะครับ เป็นกองทุนการศึกษา ให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนรายได้นะครับ ในแต่ละปีเนี่ยผมต้องเก็บชั่วโมงจิตอาสานะครับให้ครบ 36 ชั่วโมงนะครับในการ ทำจิตอาสาเพื่อจะได้ขอยื่นกู้ได้นะครับ แต่ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถไปมหาลัยได้นะครับ ที่จะไปเก็บชั่วโมงจิตอาสานะครับ ให้ครบ 36 ชั่วโมงนะครับทำให้ในปีการศึกษานี้เนี่ยผมจะไม่ได้รับเงินกู้นะครับ เมื่อผมได้ทราบข่าวเนี่ยผมก็นึกอะไรไม่ออกเลยครับ นอกจากจะขอพระเจ้าช่วยเหลือผมนะครับ และสิ่งที่ผมคิดไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่ายังไงเนี่ยผมก็ยังรับใช้ในงานพระเจ้าเหมือนเดิมนะครับทำอย่างเต็มที่ในงานที่ผมได้รับผิดชอบนะครับ เพราะผมเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีแผนการที่ดีเสมอนะครับ จนมาถึงวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับทางมหาลัยก็ได้มีการ เปิดรับสมัครนะครับทุนการศึกษาในรอบปีการศึกษา 2564 ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิษฐานขอพระเจ้านะครับว่า ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือนะครับ แล้วผมก็ได้ไปติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานกองทุนกู้ยืมนะครับ ซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้ามากนะครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยอมตกลงช่วยเหลือผมนะครับ ที่จะให้ผมเนี่ยสามารถทำจิตอาสาย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการประกาศออกมานะครับในการจะช่วยเหลือทุนการศึกษาให้กับมหาลัยและเด็กๆนักศึกษาที่ขาดแคลนนะครับจำนวน 50% ของค่าเทอมนะครับ สุดท้ายผมก็ขอบคุณพระเจ้ามากนะครับที่พระองค์ทรงช่วยเหลือผม ให้สามารถได้เงินกู้ยืมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับที่กำลังทำงานรับใช้อยู่นะครับ ขอให้ยืนหยัดรับใช้ในงานของพระเจ้าต่อไปนะครับ เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีแผนการที่เราจะคาดไม่ถึงแน่นอนเลยครับ ซึ่งไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ พระเจ้าจะทรงอวยพรเราแน่นอนครับ ขอให้พี่น้องยืนหยัดนะครับ ต่อสู้ไปด้วยกัน แล้วเราจะผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ